สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตอนการสร้างแบนเนอร์ด้วย Canva นะครับ เป็น อี พี สอง เนาะ อี พี หนึ่ง นั้นเป็นการสร้างภาพการ์ตูนนะเมื่อเพื่อเอามาใช้ประกอบ นะครับ ตอนนี้เราก็จะสร้างแบนเนอร์ด้วย Canva กัน ตอนอื่นที่จะสร้างเรามาดูตัวอย่างก่อนนะครับ ใน Google Site เนี่ยนะครับ ใน Google Site เนี่ยจะเป็นลักษณะจะเป็นแบบนี้เนาะ เวลาเราสร้างเราใส่รูปภาพเป็นแบนเนอร์จะเป็นแบบนี้นะ แล้วเราลองดูตัวอย่างนะครับ แสดงตัวอย่างตรงนี้ นะ เวลาเราดูในจอคอมพิวเตอร์ เราจะเห็นแบนเนอร์ครบแบบนี้เลย นะครับ แต่ถ้าเราดูในแท็บเล็ตเนี่ยคลิกตรงนี้นะครับ แท็บเล็ตอ่าก็จะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราสร้างภาพ เราก็สามารถที่จะกะเกณฑ์ได้ว่าจะได้ไม่หายไปครึ่งตัวอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ในโทรศัพท์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อ่านี่โทรศัพท์นะครับ แล้วอันนี้ในแท็บเล็ต แล้วก็ในนี้ก็เป็นจอคอมพิวเตอร์อ่าเห็นไหมก็ลักษณะตัวอย่างก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราสร้างรูปถ้าเรามาอยู่ตรงนี้ มาอยู่ตรงนี้บ้าง รูปมันก็จะแหวกนะ แล้วเดี๋ยวเรามีวิธีการทำให้แบนเนอร์ของเราออกมาเป็นแบบนี้ได้ยังไงโอเคนะครับ ผมก็ไปตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผม ออกจากตัวนี้ก่อนเนาะ ครับ เพื่อเพื่อให้ทุกคนได้ นี่ผมทำไม่มีการตัดต่ออะไรเลยเนาะเพื่อให้ให้เป็นนั่นมากที่สุดนะครับ ผมก็ปิดตัวนี้ก่อน ผมออกให้หมดเลยนะ อันนี้คือให้ดูตัวอย่างไว้นะครับ อันนี้ออกหมดละโอเค ใช้ออกหมดละนะ ต่อไปนะครับ เดี๋ยว เราก็จะไปเข้าเว็บไซต์ Canva เลยนะ อันนี้แสดงว่าเราออกหมดเรียบร้อยนะครับ เราก็ไปเข้าเว็บไซต์ Canva อ่า เราก็จะไปเลือกนะครับ เราก็จะไปเลือกตัวที่เดี๋ยวผมเอาแบบที่ของเราใช้ อ่าดำเนินการต่อนะใช้ตัวนี้นะครับ เราก็เลือก Gmail ที่เราต้องการเนาะ นะครับ พิมพ์ password คลิกถัดไป ดำเนินการต่อ นะครับ อ่าก็มาสู่หน้านี้นะถ้าถ้าใครใช้เวอร์ชันใหม่ก็จะมีคำว่า Canva AI ตรงนี้ถ้าใครยังไม่มีนะครับ ใช้ ใช้เมลใหม่สมัครเข้ามาปุ๊บก็จะขึ้นตัวนี้ให้อัตโนมัติเลยอ่านะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ใช้ได้เยอะด้วย นะครับ ต่อไปเราก็จะมาเข้าสู่หน้าหลัก หน้าหลักก็ได้นะครับ หน้าหลักก็จะเป็นอย่างนี้ เราก็มาคลิกที่สร้างนะครับ เราหาคำว่าขนาดที่กำหนดเอง นะครับ เรากำหนดให้เป็น หนึ่งพันหกร้อย นะครับ หนึ่งพันหกร้อย อ่า ความยาว สามร้อย นะ ความกว้าง หนึ่งพันหกร้อย ความยาว สามร้อย พิกเซล หน่วยพิกเซล แล้วก็คลิกสร้างดีไซน์ เออก็มาอยู่หน้านี้ โอเคนะครับ ทีนี้ ผมมีมีเหมือนกับเป็นอะไรโครงร่างไว้นะครับไปเอามาก่อน ผมไปเอาโครงร่างมาก่อนนะครับที่เป็นโครงร่างการสร้างเว็บไซต์ไว้นี่ตัวนี้ copy ก่อน นะครับไว้ ในตัวการสร้างแบนเนอร์ เดี๋ยวผมจะทำลิงก์ลิงก์ไฟล์ตัวนี้ไว้ให้นะครับ อ่าโอเค ให้เราคลิกเพิ่มหน้านะ นะครับคลิกคำว่าเพิ่มหน้า ไปแล้วก็ไปคลิกที่อัปโหลดนะครับ อัปโหลดไฟล์ นะพออัปโหลดไฟล์ปุ๊บผมก็จะไปเอาโครงร่าง วางไว้ นะครับ โอเคถ้าใครไม่ใช้โครงร่างก็ไม่เป็นไรนะก็กล่าวนะครับให้หัวท้ายนี้เท่ากันเนาะอ่าพอเท่ากันเสร็จแล้วเราก็จะมาออกแบบตัวนี้อ่านะครับ เราก็ไปที่องค์ประกอบก็ได้นะ นะครับหรือดีไซน์ก็ได้นะครับคลิกที่ดีไซน์เราจะไปเลือก template แบบไหนแล้วเราบอกเอาแบบ ไอ ที เนาะ ให้มันดูก้าวล้ำหน่อย เออให้เราคลิกที่องค์ประกอบนะครับแล้ว search หาคำว่าเทคโนโลยีเนาะมันจะมีคำว่าทั้งหมดกราฟิก นะ ภาพถ่าย นะครับ เราก็เราเราดูทั้งหมดก็แล้วกันนะครับเราก็จะมาเลือกเป็นแบบไหนเอาไปภาพถ่ายก็แล้วกันนะ แบบภาพถ่ายก็จะออกมาเป็นสไตล์อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปเลือกเอา เราจะเอาแบบไหนดีนะครับสมมติผมเอาแบบนี้เนาะเราก็ไปเลือกหานะ พอเราลากมาวางนะครับทีนี้เราคลิกขวานะครับกำหนดรูปภาพเป็น background อย่างนี้ก็ได้นะมันก็จะออกมาเต็มนะครับก็จะออกมาเต็มอ่า แล้วเราก็ไปอัปโหลดรูปภาพของเรามาใช่ไหม อัปโหลดรูปภาพของเรามา ใน การ์ตูนตัวสักครู่นะครับเอารูปภาพของเรา อืม อ่าพอเอารูปภาพมานะครับเราก็ลากมาวาง อ่าตรงไหนก็ได้เนาะ อ่าสมมติเราตรงนี้เราดูให้ดูตรงนี้นะ นะครับเราดูให้ดูตรงนี้โอเค เราก็คลิก background remove นะครับ อันนี้ถ้าใครใช้ของฟรีจะไม่มีตัวนี้นะแต่ถ้าใครเป็นใช้แบบ education หรือการศึกษาเนี่ยก็จะมี อ่าเราก็จะมาวางไว้โอเคเราก็จะได้รูปเราละ เราก็ไปพิมพ์ข้อความนะครับเราพิมพ์ข้อความ อ่าเพิ่มหัวเรื่องนะครับการสร้างเว็บไซต์เนาะ การสร้างเว็บไซต์ โอเค เราก็ไปใส่สี สมมติผมเอาสีขาว นะครับ ขยายตัวอักษรให้ใหญ่หน่อย อย่าลืมนะให้มันอยู่ในกรอบตรงนี้นะ นะครับการสร้างเว็บไซต์ใส่ขอบซะหน่อยเอฟเฟกต์ นะครับเลือกแบบนี้แบบเข้าล่างแล้วก็เราเลือก สีตรงนี้ให้เป็นเอาสีดำอ่ามันก็จะได้ชัดขึ้นนะครับ การสร้างเว็บไซต์ อย่าให้เกินกรอบเนาะ โอเค โดยใครก็ว่าไปเนาะ <coughs> อาจจะมีชื่อ นะครับชื่อโดย ผมคลิกตรงนี้ก็ได้ แล้วผมก็คลิกเครื่องหมายบวกทำสำเนา นะครับดับเบิลคลิกโดย สิวัฒน์ การจนะชุมโอเค ผมก็ย่อให้มันเล็กลงเนาะ เพื่อให้มันอยู่ในกรอบ เนี่ยให้อยู่ในกรอบนี้นะอ่าโอเคเราก็จะได้แล้วนะครับเราก็คลิกขยายดูก็ได้นะ อ่าคลิกขยายดูโอเคไหมอ่าพอได้นะครับแล้วก็ คลิกที่เดิมเลยนะกลับมาหน้าปกติ เราจะแปลรูปของเราอะนะครับมาวางไว้ นะหรือเราเอาตัวนี้ก็ได้นะ ทำสำเนาอ่ามาไว้ตรงนี้นี่นี่นี่มาไว้ อ่านะ อ่าทำสำเนา จะทำสำเนาอีกมาไว้ตรงนี้ ครับ แล้วเราก็อะไรคลิกแล้วตรงนี้มันมีคำว่าคลิกนะ แนวนอนก็จะกลับมา อ่าโอเค อ่าเดี๋ยวเราลองดูนะครับเสร็จแล้วเราก็คลิกที่แชร์ เอาลบตัวนี้ออกก่อนเนาะลบตัวนี้ออกก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะเซฟเป็นสองไฟล์ เราก็จะเหลือรูปเดียวเนาะเราก็คลิกที่แชร์ แล้วก็ดาวน์โหลด นะครับ อ่าเซฟเป็น พี เอ็น จี ก็ได้นะครับเขาแนะนำเป็น พี เอ็น จี เนาะ อันนี้ถ้ายังไม่หายไป <coughs> ตัวนี้นะคลิกลบให้หายหมดเนาะให้เหลือหน้าเดียวเนาะอ่าให้เหลือหน้าเดียวแบบนี้นะครับ อ่าคลิกที่แชร์ ดาวน์โหลดเพราะนั้นเวลาเราโหลดเราจะเห็นนะถ้าเขาบอกว่าสองหน้าเราก็ต้องไปลบออกไปก่อนนะหรือเลือกหน้าใดหน้าหนึ่งสมมติว่าเราจะทำแบบแบนเนอร์เตรียมไว้เลยนะครับหน้าแรกเป็นการสร้างเว็บไซต์หน้าที่สองเป็นการอะไรเนี่ยเป็นประวัติหน้าแรกเป็นประวัติหน้าที่สองเป็น ผลงานหน้าสามเป็นประวัติการศึกษาประวัติการทำงานเราก็สร้างไปทีเดียวเลยก็ได้นะครับ อันนี้ผมเอาเฉพาะผมจะใช้แบนเนอร์ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เราคลิกที่ดาวน์โหลด ก็เป็นอันเสร็จอย่าลืมย้ำนะครับ ถ้าปกติเราต้องมีโครงร่างของเราเนาะว่าหน้าแรกเป็นยังไงหน้าสองเป็นเรื่องอะไรหน้าสามเป็นเรื่องอะไรหน้าสี่เป็นเรื่องอะไรนะครับแล้วเราก็ทำแบนเนอร์ของเราเนี่ย หลายๆแบบก็ได้นะครับหรือเราจะบอกว่าไม่เป็นไรทุกหน้าจะเป็นแบนเนอร์แบบเดียวกันหมดก็เราก็ใช้แบบนี้อ๋อโอเคนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็เสร็จละเรื่องของการสร้างแบนเนอร์อย่าลืมนะครับการสร้างแบนเนอร์เราจะกำหนดเราจะมีโครงร่างของเราให้อยู่ในกรอบนะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาแบนเนอร์เนี่ยไปใช้ใน Google Site เราก็จะ อี พี หน้า นะครับ เราก็จะเป็นใน อี พี สาม ก็จะเป็นเรื่องของการสร้างแบนเนอร์เอ้ยสร้างเว็บไซต์ด้วย Google Site หน้าแรกกันอ่าน่าติดตามนะครับ โอเคครับ อี พี หนึ่ง เป็นเรื่องของการสร้างภาพ อี พี สอง การสร้างแบนเนอร์ ต่อไป อี พี สาม ก็จะเริ่มสู่การสร้างเว็บไซต์ด้วย Google Site คลิกสามจุดนี้เนาะ แล้วก็คลิกหน้าแรกนะครับ แล้วเราก็ออกจาก ออกจากเว็บไซต์เอ้ยออกจาก Canva เราคลิกตรงนี้นะครับ แล้วออกจากระบบ ออกจากระบบทุกบัญชีเออแล้วก็ออกเสร็จละ โอเค แล้วก็ปิดไป นะครับ ทีนี้เราเราอยากจะเช็คว่ายังไงนะว่าเราออกไปหมดหรือยังเราก็เข้า Google เห็นไหมยังอยู่ก็เราก็ไปออกอีกครั้งหนึ่งออกจากระบบ นะครับ ก็จะถ้าหน้า Google เป็นแบบนี้แสดงว่าเราออกเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ อี พี สอง เป็นเรื่องของการสร้างแบนเนอร์ นะครับ ส่วน อี พี หนึ่งนั้นเป็นการสร้างรูปภาพเพื่อเอามาประกอบแบนเนอร์ พอเราสร้างแบนเนอร์เสร็จเรียบร้อยใน อี พี สอง นี้ต่อไปจะเป็น อี พี สาม ก็จะเริ่มการสร้างเว็บไซต์ด้วย Google Site กันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวพบกันใน อี พี สาม กันนะครับ สวัสดีครับ